หักพรรคภูมิใจไทยเที่ยวนี้ถ้าท่านคิดว่าท่านหักพรรคภูมิใจไทยหักพี่น้องประชาชน หักความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนจากการใช้กัญชงกัญชา
ภูมิใจไทยถ้าเขาแม่นยำในยุทธศาสตร์การเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเขายังยึด กัญชาไว้เนี่ยนะฮะให้เป็นกัญชาเสรีดังที่เขาพูดไว้เรื่องของกัญชารักษาโรคโอกาสที่เขาจะกลับมา อีกรอบและอนุทินจะมาแรงมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเลยแหละ นะครับที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเรื่องของสุราก้าวหน้าที่ล่มลงไป พรรคก้าวไก่ บางคนแซวว่าพรรคก้าวไก่อ่อน หารู้ว่าเรื่องของสุราก้าวหน้าเป็นเพียงกลยุทธ์หาทุนเท่านั้น เขาก็พยายามจะเอาเรื่องนี้เข้าสภาเป็นเพียงกลยุทธ์หาทุนของพรรคการเมือง และของนักการเมือง การเมืองตอนนี้จะเข้มข้นขึ้นฮะ นะฮะหลังจากการประชุมเอเปก แล้วเสร็จนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะคงเป็นเรื่องการ แก้ปัญหาการต่อสู้กันทางการเมืองนะครับที่เกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมย้ำจุดยืนพรรคประชาธิปัตย์ครับว่าเราเห็นว่ากัญชานั้นมีประโยชน์แต่ต้องเป็นประโยชน์ทางการแพทย์ แต่มีโทษมหาศาลซึ่งจะต้องหาทางป้องกัน สถานการณ์ที่เป็นช่องว่างขณะนี้ และกฎหมายจะต้องยืดเยื้อไปนานขนาดนี้ มีทางเดียวเท่านั้นครับ จะต้องนำกัญชากลับมาอยู่ในบัญชียาเสพติดประเภทห้าอีกครั้งหนึ่งซึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขได้ประกาศปลดไปแล้ว คนในพรรคภูมิใจไทย ได้ออกมาแถลงว่า เขาจำเป็นต้องปลดกัญชาออกจากยาเสพติดประเภทห้า เพราะในพระราชบัญญัติประมวลยาเสพติดมาตรา ยี่สิบเก้า ถอดกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดแล้วผมไปตรวจสอบข้อกฎหมายแล้วครับไม่จริงครับ ประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา ยี่สิบเก้า ในวรรคสองเพียงแต่เขียนว่าการกำหนดยาเสพติดเป็นประเภทใดนั้นเนี่ย ให้ทำโดยประกาศ ของกระทรวงสาธารณสุขที่ลงนามโดยรัฐมนตรี โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการปปส. ดังนั้นการปลดล็อกกัญชาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีสาธารณสุขกับคณะกรรมการคือกรรมการปปส.เป็นคนดำเนินการร่วมกัน ผมเรียกร้องในนามของประชาชนนะครับให้ท่านทบทวน นำ ยาเสพติดประเภทห้า โดยการบรรจุกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไม่ให้ไทยเนี่ยจะต้องกลายเป็นสังคมอุดมยาเสพติดซึ่งในขณะนี้ทั้งกัญชาทั้งยาบ้าเนี่ยได้ระบาดไปถึงเยาวชนอย่างน่าตกใจมากนะครับ ผมเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมือง เป็นเรื่องที่เรากังวลเรื่องของทางสังคมล้วนๆ แล้วหลังจากที่ผมได้แถลงพรรคการเมืองต่างๆได้ลงมติเมื่อเดือนกันยาไปแล้วเนี่ยสังคมให้ความสนใจในเรื่องนี้อย่างสูงนะครับ ฝ่ายของตำรวจซึ่งต้องดำเนินการตามกฎหมายเนี่ยได้แจ้งมายังพวกเราในพรรคประชาธิปัตย์ในสสหลายท่านว่า เราดำเนินการถูกต้องแล้วเพราะขณะนี้ตำรวจก็ไม่สามารถดำเนินการใดได้เนื่องจากไม่มีอำนาจใดๆเพราะไปปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดแล้ว ผมเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพวกเราเนี่ยอ่านกฎหมายครบถ้วน ตั้งแต่ร่างชื่อร่างคำปรารภหลักการและตัวกฎหมายทุกฉบับ ไม่ได้เป็นลักษณะว่าไม่ได้อ่านกฎหมายและออกมาค้านเพราะว่า เกรงว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองเมืองหนึ่งจะได้เสียง ถ้าเราได้เสียงจากการที่ทำให้สังคมจะต้องเสี่ยงอนาคตของลูกหลานต้องเสี่ยง ผมว่าเราลงเลือกอนาคตครับแทนที่จะเลือกเสียงทางการเมืองเพียงอย่างเดียว นี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์อยากที่จะเสนอในแนวทางนี้เอาไว้ครับ
พรรคภูมิใจไทย ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนในนโยบาย กัญชาก็คือการปลดล็อกกัญชาจากการเป็นพืชยาเสพติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการออกพรบ นะครับการใช้พืชกัญชาให้เป็น ประโยชน์ทางการแพทย์ไม่มีเรื่องสันทนาการ มีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขควบคุมกำกับดูแล นะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้พรบ กัญชงกัญชานะครับถ้าถูกเกมการเมืองทำให้ไม่ผ่านก็ไม่ได้มีผลกระทบใดๆต่อพี่น้องประชาชนนะครับคนที่ทำให้กฎหมายไม่ผ่านก็ต้องไป อธิบายกับพี่น้องประชาชนว่าถ้ามันมีเหตุอะไรที่ ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมโดยพรบกระทรวงสาธารณสุขแล้วเนี่ยท่านเหล่านั้นแหละครับจะต้องรับผิดชอบกับพี่น้องประชาชน ไม่เป็นไรครับมันมันใกล้มันใกล้ครบวาระแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็สลับไพ่ใหม่ ก็ ก็เกรงใจในสิ่งที่ควรเกรงใจ ถ้าห่วงพี่น้องประชาชนเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเกรงใจไม่ใช่เกรงใจแต่กลัวด้วย แต่ถ้าไม่ห่วงพี่น้องประชาชน ก็ทั้งไม่เกรงใจแล้วก็ไม่กลัวนะครับ ตรงนั้นแหละครับคือคือคือ คำพิพากษาของพี่น้องประชาชนทราบผลการเลือกตั้งก็รู้ว่าประชาชนนะครับ ต้องการให้เราทำอย่างไรเราก็ทำตามประชาชนทุกอย่างแค่นั้นเอง ก็ ก็ใครทำอะไรไว้ก็ต้องก็ต้อง เอ่อ รับมือ ใน สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้น นะครับก็ก็ต้องคำนวณกันตรงนี้เราไปก้าวก่ายกันไม่ได้ท่านคำนวณดูแล้วท่านหักพรรคภูมิใจไทยเที่ยวนี้ถ้าท่านคิดว่าท่านหักพรรคภูมิใจไทยหักพี่น้องประชาชน หักความปลอดภัย ของพี่น้องประชาชนจากการใช้กัญชงกัญชา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นท่านก็ต้องเป็นรับผิดชอบเพราะพรรคภูมิใจไทยโยนให้ท่านแน่นอนนะครับ
ครั้งนี้สส ยังไม่สามารถที่จะโหวตและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในรัฐสภาเนี่ย มันก็เหมือนกับปิดประตูไปบานหนึ่งนะครับแต่ก็เปิดประตูบานใหม่นั่นก็คือการเลือกตั้งที่จะถึงแน่นอนว่านโยบายสุราก้าวหน้าจะเป็นนโยบายเรือธงของพรรคก้าวไกลนะครับและในเมื่อสสไม่โหวตให้ประชาชนนะครับประชาชนก็ควรที่จะโหวตในสิ่งที่ถ้าท่านชอบในนโยบายแบบนี้
กระแสข่าวลือนะครับที่เกิดขึ้นเรื่องของการยุบสภา ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งทักษิณเชื่อแบบนั้นนะฮะก็ปรากฏว่าชลน่าน นะฮะชลน่านก็เชื่อเหมือนกันนะฮะว่าจะเกิดการยุบสภาในเดือนธันวาคม เพราะครบรอบ นะครับการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์นะฮะ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นั่นหมายความว่านะฮะจะนักการเมืองจะต้องสังกัดพรรคการเมืองภายใน เก้าสิบ วันก่อนที่มีการเลือกตั้งแต่คณะกรรมการ การเลือกตั้งกำหนดวันเลือกตั้งนะฮะเป็นวันที่ เจ็ด พฤษภาคมหากรัฐบาลไม่ยุบสภาเสียก่อนนั่นหมายความว่าจะว่าวัดตามหลักเกณฑ์คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยไม่ได้ นะครับเรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ปฏิเสธพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธนะครับก็หมายความว่าหมอชลน่านคงจะยุบสภาเอง <laughs> ซึ่งทำไม่ได้ นะครับที่มีการพูดกันเรื่องยุบสภายุบสภาจากฝ่ายค้านเนี่ยฝ่ายค้านอยากให้ยุบสภาอยากให้มีการเลือกตั้ง เออก็คงยุบไม่ได้เพราะอะไรทำไมยุบไม่ได้เพราะ กฎหมายลูกยังไม่มีนะฮะยุบสภาเสร็จนะฮะก็จะเกิดสูญญากาศนะครับแล้วก็ไม่มีใครมาแก้รัฐธรรมนูญมาแก้กฎหมายลูกเดี๋ยวมาว่ากันอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ยาวๆเลย ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะฮะก็มีเรื่องของสุราก้าวหน้านะฮะสิ่งที่ตามมาก็มีการคว่ำสุราก้าวหน้ารัฐบาลออกกฎหมายเป็นพรก นะฮะสุรานะฮะแล้วก็คว่ำต่อมาในสภาก็ไม่เอาด้วยคว่ำสุราก้าวหน้าของก้าวไกล นะฮะผ่านเฉียบฉิวสิ่งที่ตามมาสุราก้าวหน้าก็เจ๊งไปนะฮะซึ่งคนที่จะได้ประโยชน์จากสุราก้าวหน้า ก้าวไกลว่าประชาชนชนะพร้อมกัน นะแต่ความจริงแล้ว คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็ สมาชิกเป็นเป็นสสของก้าวไกลที่เคย นะฮะ เปิด ทำเบียร์เถื่อนและโดนจับกุมก็คงจะเป็นคนถ้าเข้ามาทำธุรกิจอีกก็คงจะได้ประโยชน์สูงสุด นะครับ ขณะเดียวกันนะสิ่งที่น่าสนใจพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาแถลงบอกว่าจะคว่ำกฎหมาย นะฮะที่เกี่ยวข้องกับกัญชาและจะเอากัญชาถอยหลัง มาเป็นยาเสพติด ในเชิงงานสังเคราะห์ สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำตอนนี้ ผมก็เรียนย้ำนะพรรคประชาธิปัตย์กำลังวิกฤต และผมเรียนย้ำว่ากำลังมีคนวางยาพรรคประชาธิปัตย์ นะถ้าเข้าใจหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองใช้สติ คิด ก็คงต้องดูว่าหนึ่งคนในพรรคประชาธิปัตย์ทยอยออกกันไปเรื่อยๆๆคนสำคัญสำคัญแม้กระทั่งท่านไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ถอย สอง ปรากฏการณ์บางประการเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับปรินรองหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญเลยล่ะ ก็โดนหยิบยกในประเด็นที่ไม่ควรประเด็นนำมาเล่น สาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ต้องพิจารณาให้ดีคือคนคุณนิพนธ์บุญญามณีก็โดนเล่นจนยอมลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย สี่นะฮะ คนที่โดนล่าสุดคือคุณชวนหลีกภัย ผมว่าเหตุการณ์สี่ประการเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ควรจะพิจารณาว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ผมเรียนย้ำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่าพรรคประชาธิปัตย์กำลังโดนวางยา และประการที่ห้าไปดันเรื่องของกัญชาย้อนกลับมาเป็นยาเสพติด ยิ่งทำให้พรรคแตกเลย จะมีคนกลุ่มหนึ่งเห็นด้วยคนกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วยภายในพรรค จะเกิดความขัดแย้งและคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์จะตกต่ำลง ในขณะที่ภูมิใจไทย ถ้าเขาชูแคมเปญ ว่าจะทำให้กัญชาเป็นกัญชาเสรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปโอกาสที่เขาจะชนะการเลือกตั้งสูงมากเพราะปัจจุบันคนได้ประโยชน์กับกัญชา สูงมาก และ หลายประเทศแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย นะฮะยกเลิกให้กัญชา เป็นยาเสพติดไปแล้ว และหลังจากที่ มีการยกเลิกกัญชาเป็นยาเสพติด สิ่งที่ตามมาคือราคายาบ้ายาม้า ถูกลงเหลือเพียงเม็ดละเจ็ดบาทจากเม็ดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือบางครั้งสูงถึงสองร้อยบาท ยาเสพติดเฮโรอีนยาบ้า นะครับ เค น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆบางคนถามว่าเอานี่สนับสนุนให้มีการ เสพกัญชาใช่ไหมไม่ใช่คนที่เสพกัญชามันมีคนอยู่กลุ่มเดียว นะฮะและได้ประโยชน์ในเรื่องของโรคมะเร็ง พาร์กินสันอัลไซเมอร์ กัญชามันมีโทษน้อยกว่าบุหรี่โทษน้อยกว่าเหล้าด้วยซ้ำไป นะฮะ บางคนบอกห้ามสันทนาการคือ ไปเดินหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิดอ่ะไอ้พรรคการเมืองที่ไปเดินต่อต้าน กัญชามันหลักเดิมเดินผิดอ่ะเพราะไอ้หลักคิดเนี่ยมันเคยใช้มาก่อนในสมัยบุชผู้พ่อมาใช้ในสมัย ทักษิณและต่อมาใช้ในสมัยดูโรโกตูเตเต้ของฟิลิปปินส์ล้มเหลวหมดฮะ คือฮาระยะแรกแต่สุดท้ายโดนเข้าสู่กระบวนการล่าล้างเผ่าพันธุ์การที่ไปลากกัญชากลับมา ยิ่งล้าหลัง ทำให้พรรคประชาธิปัตย์แตกกันไปใหญ่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะฮะและทำในเวลานี้ ยิ่งเป็น negative sum game และเป็นเกมลบ นะครับอย่างไรก็ตามผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้เนี่ย พรรคประชาธิปัตย์กำลังเดินเกมพลาด ภูมิใจไทยถ้าเขาแม่นยำในยุทธศาสตร์การเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเขายังยึด กัญชาไว้เนี่ยนะฮะให้เป็นกัญชาเสรีดังที่เขาพูดไว้เรื่องของกัญชารักษาโรคโอกาสที่เขาจะกลับมา อีกรอบและอนุทินจะมาแรงมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีเลยแหละ นะครับที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเรื่องของสุราก้าวหน้าที่ล่มลงไป พรรคก้าวไก่ บางคนแซวว่าพรรคก้าวไก่อ่อน หารู้ว่าเรื่องของสุราก้าวหน้าเป็นเพียงกลยุทธ์หาทุนเท่านั้น เขาก็พยายามจะเอาเรื่องนี้เข้าสภาเป็นเพียงกลยุทธ์หาทุนของพรรคการเมือง และของนักการเมือง การเมืองตอนนี้จะเข้มข้นขึ้นฮะ นะหลังจากการประชุมเอเปก แล้วเสร็จนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นมัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเธอทงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน